ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Rangers นะครับผมมานะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Line Rangers ครับผมนะครับผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของ Ranger นะครับนี่ นะครับ Ranger อินุยาฉะนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเรามีเวลาแบบจากเกมจริงๆเลยนะครับสิบนาทีเลยนะครับผมในการที่เราจะเข้ามารีวิวอินุยาฉะนะครับในโหมด พี วี พี นะครับผมโดยเราจะพา Ranger เนี้ยนะครับเข้าไปเล่นในโหมด พี วี พี กันดีกว่านะครับผมมานะครับซึ่ง Ranger อินุยาฉะนะครับผมเป็นอีกหนึ่ง Ranger ที่ผมว่า ค่อนข้างใช้ดีนะครับผมในส่วนของความสามารถนะครับผมนี่เพิ่มพลังโจมตีครับผมในส่วนของสาย buff นะส่วน skill ที่หนึ่งใน damage นะครับผมให้ดูที่เกียร์ผมนะให้ดูที่เกียร์ผมนะครับเกียร์ผมนะครับที่ผมติดให้กับอินุยาฉะนะครับผมผมไม่ได้ติดเกียร์ที่เน้นไปคาด้า damage เลยนะครับผมมานะครับขั้นสามชิ้นนี้นะครับผมผมจะติดเน้นไปคาด้าพลังชีวิตเลยนะชิ้นที่หนึ่งก็เน้นพลังชีวิตเห็นไหมครับชิ้นที่สองก็เน้นพลังชีวิตเช่นเดียวกันเลยนะครับผมมานะครับพอมาชิ้นที่สามนะครับก็ยังมีพลังชีวิตอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าชิ้นที่สามก็จะโยงไปค่ะอาการในการใช้ skill แล้วก็ในการหลบหลีก skill ด้วยนะครับผมสาเหตุที่ผมติดเกียร์แบบนี้นะครับผมผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะเพราะว่า Ranger อินุยาฉะนะครับผมมาเป็น Ranger ก่อนหน้านะครับผมในส่วนของระยะโจมตีแค่ห้าสิบนะครับเมื่อระยะโจมตีห้าสิบแน่นอนครับว่าถ้าเราติดเกียร์ใน damage ไปเลยนะครับพลังชีวิตก็จะน้อยใช่ไหมครับผมหรือถ้าเราแบบว่าติดเกียร์ในพลังชีวิตทั้งสามชิ้นเลยครับโอกาสที่จะพลาดนะครับโดน skill ก็มีเยอะใช่ไหมครับผมดังนั้นผมเลือกติดเกียร์ประมาณนี้ไปมีก้าน skill เข้ามานะครับนี่มีก้าน skill ด้วยแล้วก็มีหลบ skill เข้ามาด้วยครับส่วนอาการในการใช้ skill นะครับคือมาเป็นผลพลอยได้ที่ได้รับจากเกียร์กระเป๋าปีกแห่งความมืดอยู่แล้วนะครับก็เลยดีเลยนะครับอาการในการใช้ skill ปกติของอินุยาฉะนะครับก็ค่อนข้างใช้บ่อยเนาะเพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะติด skill ใช่ไหมครับผมแล้วผมติดเกียร์เสริมเข้าไปอีกนะครับก็จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะในส่วนนี้ซึ่งถือว่า ติดได้ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับผมมาค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมครับว่ามันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมในส่วนของแนวทางในการติดเกียร์ให้กับ Ranger นะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากจะรู้แนวทางนะครับผมใช่ไหมในการติดเกียร์นะครับผมบางคนจะไปเกียร์แบบสายเติมนะครับแล้วก็บางคนนะครับอาจจะไปเกียร์ของสายฟรีนะครับผมมานะครับซึ่ง เกียร์สายเติมนะครับผมก็ให้คุณนะครับติดเกียร์สายเติมที่ในไปคันดับพลังชีวิตนะครับผมการที่ผมปิดเกียร์ตอนนี้นะครับให้กับ Ranger อินุยาฉะในตอนนี้นะครับเป็นเกียร์สายฟรีครับผมอ่าเกียร์สายฟรีนะครับที่ผมติดให้ทุกคนดูอยู่ในตอนนี้นะครับผมคือเกียร์สายฟรีนะครับ นี่ มีค้อนแห่งความมืดนะครับมีโล่แห่งการปกป้องนะครับผมแล้วก็มีเป็นกระเป๋าปีกแห่งความมืดนะครับทั้งสามชิ้นนี้จะเป็นเกียร์สายฟรี นะครับผมมาโอเคนะครับประมาณนี้ไปเนาะในส่วนนี้นะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเสียเวลานะครับไปนานกว่านี้แล้วนะครับเราจะนำ Ranger นะครับผมอินุยาฉะนะครับเข้าไปเล่นในโหมด พี วี พี ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาช้าเกินไปนะครับ เราไม่อยากให้มาช้าเกินไปนะมา พี วี พี ครับผม นี่มาครับผมมาครับ พี วี พี ไปเลยครับ ช้าเกินไปก็ไม่ดีนะครับเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับเนี่ยนะครับก็กำลังดีก็คือแบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กัน เนี่ยผมก็จะรีนะครับผมหาทีมที่ผมพอตีได้นะครับผมเดี๋ยวเรามารีหากัน นะครับอ่าทีมนี้นะครับผมมี Ranger บินด้วย ทีมไหนมี Ranger บินนะครับผมผมก็จะยังไม่เข้ามาตีนะเพราะว่า ผมไม่มีสกัดการ unit บินนะครับผมที่เอาเข้ามาใส่ไว้ในทีมในตอนนี้นะอ่าทีมนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เราจะมาดูความอึดนะครับความทนนะครับผมของอินุยาฉะกันดีกว่านะครับผมมานะครับนี่ อินุยาฉะเรานะครับมาเป็น Ranger ที่ผมติดเกมในพลังชีวิตเลยนะมาเป็น Ranger ก่อนหน้านะครับดังนั้นเรื่องการ damage นะครับผมผมก็ไม่เข้าหากับอินุยาฉะสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่แล้ว Ranger ของผมในทีมนี้นะครับผมสังเกตได้เลยนะครับส่วนใหญ่เราจะเป็น Ranger ที่ เน้น buff ซะมากกว่าเน้น damage นะในทีมผมเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็น buff มากกว่า damage ก็มีไม่กี่ Ranger แหละครับที่ผมเอาเข้ามาแล้วมันเน้น damage โดยเฉพาะมีไม่กี่ตัวนะครับนี่ พายุได้ก็พายุไปครับโอ้น้ำแข็งด้วยเนาะมาครับ คือมันก็มีแนวทางในการเล่นนะในส่วนนี้นะครับผมก็เราจะมีเคล็ดลับมีแนวทางในการเล่น พี วี พี มาสอนเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมกับว่าคลิปไหนนะครับก็ฝากติดตามรับชมไปเรื่อยๆเนาะในเกม Line Rangers นะครับผมก็ช่วยๆกันนะครับผมเข้ามารับชมกันไป นะครับนี่ นี่อ้าวโอ้ Ranger ทีมผมนี่จะเละหมดแล้วแน่เละหมดแล้วแน่เจอขนาดนี้เละหมด นะครับเนี่ย นี่ตอนแรกผมมี Ranger จระเข้นะตอนนี้ผมเอา Ranger จระเข้ออกไปนะครับผมก็เลยไม่มี Ranger จระเข้เข้ามาเห็นไหมครับอินุยาฉะเรายังอยู่ดีนะก่อนหน้านะครับผม Ranger ก่อนหน้าเป็น Ranger ที่ จะต้องเน้นพลังชีวิตให้เยอะมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถเกลี่ยได้เลยครับเพราะว่า Ranger กองหน้าจะเป็น Ranger ที่สามารถปกป้อง Ranger กองหลังของเราได้ทั้งหมดนะครับนะนะครับ Ranger กองหน้าสามารถปกป้อง Ranger แนวหลังได้ นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะว่า Ranger แนวหน้ามีประโยชน์ยังไงนะครับผมหน้าที่ของ Ranger แนวหน้าก็เหมือนเป็นกองหน้าของฟุตบอลครับฟุตบอลกองหน้านะครับผมจะเป็นกองที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการปกป้องเพื่อไม่ให้ไปสู่กองหลังหรือว่ากองกลางได้ใช่ไหมนี่ก็เช่นเดียวกันนะผมเป็นการปกป้อง Ranger แนวหลังนะผม ให้ Ranger แนวหน้าครับรับ skill เต็มๆครับส่วน Ranger แนวหลังก็จะรับ skill น้อยลงนะครับผมอ่านะครับแต่ว่า ในทางกลับกันคือ ถ้าหากสมมุติว่า Ranger นะครับผมแนวหลังเราพลังชีวิตน้อยแล้ว Ranger ฝ่ายตรงข้ามมีเกณฑ์ใน damage เยอะนะครับผมที่สามารถทะลุไปถึง Ranger แนวหลังได้ครับผม Ranger แนวหลังเราก็จะมีโอกาสตายได้นั่นเองนะครับแบบนี้นะครับแบบผมได้แหละ ก็มีตายบ้านชนะบ้านเป็นเรื่องธรรมดาสลับกันไปนะ นี่แบบนี้ไปครับ นี่โอ้ป้อมแตกไหมจะแตกไหมเนี่ย นี่โจมตีครับ คราวนี้โจมตีก็เราโจมตีไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับอินุยาฉะเรานี่อยู่ดีนะ อ่า Ranger อินุยาฉะผมไม่อยู่ดีนะครับเราโฟกัสที่อินุยาฉะได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนแนวคาเอา Ranger อื่นเข้ามาสักเล็กน้อยดีกว่าครับผมเราเปลี่ยนแนว Ranger ดูนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นแนว Ranger ที่แบบใน damage หน่อยแล้วกันนะอ่าเราจะเน้นไปคาด้า damage สักหน่อยนิดนึงแล้วกัน นะครับผมในเกมหน้าแล้วกันนะไหนๆก็ดูไหนแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับทีมลา Ranger นะครับกลับมาทีมเดิม นะนะครับ นี่อันนี้เราโจมตีก็โจมตีไปก่อนนะนี่โจมตีก็โจมตีไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าค่อนข้างที่ใช้ได้ดีเลยนะครับเนี่ยนะ นี่ไปครับ missile ไปเลยครับอุกกาบาตเนาะ ไปเลยครับผมรอบนี้ครับมา item ทั้งหมดที่เรามีเราใช้หมดเลย เรียบร้อยนี่อ่าแล้วก็รอนะ เห็นไหมครับ damage เข้าน้อยนะครับผมไม่ก็แปลกใจครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันเลยนะครับ Ranger ที่ผมไม่ค่อยมี Ranger ที่เน้น damage สักเท่าไหร่นะนะครับเราจะเน้นไปคันด้า buff มากกว่าเห็นไหมครับพูด Ranger เลยนะเป็น Ranger buff หมดเลยเกือบทั้งหมดเลยนะเป็น Ranger ที่ผมเน้น buff เกือบทั้งหมดเลย นะครับแชมเป มีแค่ Ranger แชมเป Ranger เดียวเลยก็ว่าได้นะครับผมที่ผมเอามาติดเกียร์นี้แบบ เรียกว่าใน damage ไปนะครับไม่ดีใช่ไหมใน damage เนาะแชมเปแชมเปผมเน้น damage ไป นี่อ่าโอเคครับมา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 กัน ปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยกัน นะครับเราจะขออนุญาตใช้ทีมหนึ่งแล้วกันนะ ขออนุญาตใช้ทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนนี่เอา Ranger นี้เข้ามาครับ Ranger พวกนี้นะครับผมที่ผมจะคัดเลือกเข้ามานะครับจะเป็น Ranger ที่ มี skill ที่ผมได้แบบในคันด้าแบบเรียกว่า damage ได้นะกับ Ranger หลักเราคืออินุยาสะครับหรือไม่ได้แน่นอน นะครับผมแล้วก็แซลลี่อันนี้นะครับ มันมาช่วยปกป้องหน่อยละกัน โคนี่ด้วยอ่ะทีมนี้ไปประมาณนี้ไปนะอีกทีมหนึ่งก็ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเน้นเป็นด้านแบบ damage นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามันดีขนาดไหนนะครับ อย่าว่าแต่ Ranger นี้ก็ถือว่าใน damage นะบาไว้ไคเกอร์ถือว่าใน damage อยู่นะ เบลเนี่ยนะ Ranger เบลนี่ก็ damage ได้เหมือนกันนะ ใน damage ได้เหมือนกันนะครับ Ranger เบลเข้ามาให้แล้วกัน อันนี้ Ranger นี้เอาเข้ามาหน่อยแล้วกันซูรีด้วย เนาะ ซูรีมันนี้แบบมีในส่วนของ damage เหมือนกันนะซูรีก็มี damage นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็มีนะโจมตี Ranger แนวหลังนะครับเนี่ยเห็นไหมมันสามารถโจมตี Ranger แนวหลังได้เอาเข้ามาหน่อยแล้วกันรอบนี้จะเน้นแบบเอาค่าเยอะนิดนึงนะครับ Ranger นี้นะ Ranger นี้ก็ได้ damage เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะใช้ไปพิโก้ดีกว่าไหมไปพิโก้แล้วกัน เดี๋ยวพิโก้ไปแล้วกันนี้ไปอับป้อมไปหน่อยนิดนึงนะไม่เป็นไรหรอก นะครับ เราก็จะมีการปรับเปลี่ยนแบบนี้ดูเรื่อยๆนะมาคาโมเมะผม ซึ่ง เฮ้ยหรือเอาเอฟเวิร์ดดีเอฟเวิร์ดไม่เอาดีกว่า นี่คือ Ranger ทีมนี้นะครับ คือเราไม่คาดหวังว่าเราจะชนะนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ Ranger ทีมนี้ผมไม่คาดหวังว่าผมจะเล่นชนะได้นะครับ ไม่คาดหวังเลยเพราะว่ามันเป็น Ranger ที่แบบ ในคาด้า damage ซึ่ง buff มันจะไม่ค่อยดีสู้กับ Ranger ทีมหลักผมไม่ได้หรอกนะครับมา อันนี้ก็น่าจะพอมีลุ้นเนาะพอมีลุ้นหน่อยแล้วกันมามาดูกันเห็นไหมครับจะไปแบบแปดดาว hyper นะครับห้าเกอร์แปดดาว ultra ห้าเกอร์นะครับมา มาดูกันนะผมว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ main หลักเราก็ยังคืออินุยาสะอยู่ดีครับอินุยาสะเราไม่มีทางออกแน่นอน นะครับเนี่ย พูดไปครับ โอ้ไปครับผมรอบนี้ครับ จะไหวไหมแน่ อินุยาสะเราก็อยู่นะอินุยาสะเราก็ก้อนอยู่นะครับ ไม่ใช่ผมปล่อยอินุยาสะไปผมปล่อยอินุยาสะไปไม่ได้นะอินุยาสะเราขอเป็น Ranger หลักเราเลย นะครับเนี่ยนี่ผมมาผม skill กริดเลยนะ skill ของ Ranger นี้กริดเลยนะครับนะนะครับมาครับไหวไหมแน่ Ranger ที่ผมไหวไหมแน่นี่มีเรามีแซลลี่ด้วยนะ นี่แซลลี่ ดารุมะนะครับ เฮ้ยจะไหวนะไหวอยู่ไหวอยู่นะน่าจะดูผมดูจากสภาพมีโอกาสไหวอยู่ นะครับมีโอกาสไหวอยู่เลยนะครับโอกาสไหวมาอยู่แล้วเนี่ยอ่านะครับ เฮ้ยไปก็ดีอยู่นะไปก็ดีอยู่ นะครับ Ranger ทีมนี้ผมยังดีอยู่นะที่นี้ได้แบบด้าน damage เลยนะ ทีนี้ผมในด้าน damage เลยนะครับกับ Ranger ผมไปเอาก้าซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่ก็แปลกใจ นะครับเพราะเรานี้ไปด้าน damage ไปนะครับเนี่ยแล้วก็จะปล่อยอินุยาชาไปครับ Ranger ไม่หลักเราคืออินุยาชา นะครับอินุยาฉะเราจะก็อยู่ให้ได้ครับเพราะมันเป็น main หลักผมเลยคืออินุยาฉะ เราก็ยังมีคาโมเมะด้วยเนี่ยคาโมเมะด้านหลัง <laughs> นะครับไม่ใช่แล้วนะครับคาโมเมะไม่ใช่ main หลักผมนะ เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้นะอันนี้เราติดเกณฑ์ในแบบด้าน damage นะ Ranger ที่แบบมีความสามารถด้าน damage นะ รอบนี้นะพุท Ranger เลยนะครับมูเราก็มี damage แล้วแล้วก็มีเสริมกับ buff เล็กน้อยนะครับ นี่พิโก้เราโจมตีแล้วครับนี่พิโก้เรานี่ระยะโจมตีพิโก้ถือว่าค่อนข้างไกลอยู่นะที่ผมติดเกียร์ให้สุดท้ายก็สามารถที่จะชนะได้นะครับผมในโหมด พี วี พี นะครับเนี่ยชนะแล้วอ่าดีใจมากๆนะครับผมอ่ะ นะครับผมขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะในคลิปนี้ที่ผมได้เข้ามารีวิว Ranger อินุยาฉะครับผมเป็น Ranger อินุยาฉะเป็น Ranger ที่ผมคาดว่าตอบโจทย์หลายๆคนแน่นอนนะครับในการที่จะนำเข้ามาเล่นนะครับในโหมด พี วี พี ก็ดีครับหรือว่าในโหมดสกายหลักก็ดีนะครับทุกโหมดเลย ใช้ก็ดีหมดเลยนะครับเพราะเราเน้นเป็นด้านแบบพลังชีวิตเนาะในส่วนนี้นะครับผมแถมมีความสามารถของ hyper เพิ่มเข้ามาคือสร้างหน้าคนนะผมมีโอกาสนะครับที่เรากดรอบเดียวกลับมาคือสองตลอดเลยนะครับในส่วนของอินุยาฉะนะ ประมาณนี้ไปนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ผมในการที่ผมได้เข้ามารีวิว Ranger อินุยาฉะนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะมาดูกันได้นะครับว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิว Ranger อะไรครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปา ที ดับเบิลยู เอส ก็จะขอลาเพื่อจบ การรีวิว Ranger อินุยาฉะไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ